นี้มาร่วมงาน
ค่ะ มาเปิด The Magic Dragon ข้างหลังนี้ค่ะ
อ่า
สวยมาก ๆ ที่ไอคอนสยามนะคะ
อืม
มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม
งานเป็นงานยังไงบ้าง
ก็ เป็นงานที่เปิดแบบเหมือนนิทรรศการศิลปะนะคะ ที่แบบว่าได้ชาวฝรั่งเศสมาแบบดีไซน์ให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ แบบว่าข้างในที่แบบจัดแต่งไฟอ่ะสวยมากๆค่ะ
อืม อืมความพิเศษของงานนี้เป็นไงบ้างณิชาแบบว่านอกจากแบบ มีศิลปะแต่งไฟนู่นนี่นั่นแล้วอะไร
ก็จริงๆเป็นตรุษจีนด้วยเนาะก็เฉลิมฉลองปีมังกรปี
อ่า
2024 ไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม อืมอย่างตัวเราเราก็เป็นคนอีกหนึ่งคนที่ชอบศิลปะใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะงานนี้เป็นเรามากๆ <laughs> คือแบบชอบมากแบบยิ่งถ้ามีที่ไหนที่แบบเขา
<laughs> เออ
create แล้วเราไม่ได้เห็นได้ง่ายๆอะจะชอบมาก
อืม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  อืม
เมื่อกี้เดินเข้าไปก็คือแบบไฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือสวยมากค่ะ
อืมเป็นไงบ้างอ่ะให้ฝากดีกว่าว่าแบบจะได้
ค่ะก็งานจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะ ยังไงก็เชิญชวนทุกคนเลยนะคะ มาเที่ยวงานนี้ที่ไอคอนสยามนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อลังการตามที่ไอคอนสยามทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม เขาเรื่องปีใหม่ไปไหนมา
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ไปเชียงใหม่มา
เออไปแค่เชียงใหม่เหรอ
ไปขอนแก่นมา
เออเป็นไงบ้าง
ก็ ดีค่ะ
อืมที่ค่ะในที่นี้คือเราไปทำอะไรไปเที่ยวหรือว่าไปกลับบ้าน
คือเชียงใหม่ไปกลับบ้านไปหาตากับยายค่ะขอนแก่นก็ไปเที่ยวไปแลกของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่าอืม
อืม
เหมือนกับว่าเราได้ไปใช้เวลาร่วมกับครอบครัวพี่โตโน่เยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็ ถือว่าจริงๆปีนี้เป็นปีที่หยุดยาวณิชาเองหยุดยาวมากๆแล้วก็แบบคุยกันกับที่บ้านว่าแบบเออเราแลกของขวัญกันหาเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
enjoy อะค่ะ
อืมหลายคนโฟกัสเรื่องรูปที่พี่โตโน่โพสต์เนาะบอกว่ามีแคปชั่นแฟนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
อืม เออเมื่อก่อนหน้านี้
อืม
บ้าง
ค่ะ <laughs> เอาก็ รู้สึกยังไงบ้าง เอาจริงๆไม่เห็นด้วยค่ะตอนแรกอะแบบเพราะว่าวันนั้นทานข้าวด้วยกันไปเที่ยวอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เห็นเขาลงแคปชั่นว่าอะไรจน
อืมอืม อืม
พี่ผู้ช่วยเนี่ยแหละค่ะมาทักว่าแบบแม่ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
<laughs>
เออ
แหมอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อโอเคเขาเขียนคำนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ก็ตามนั้นค่ะ
เออแต่ว่าเราไปคอมเมนต์ด้วยเราแบบยังไงแบบ
เออ
ใช่ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า
ว่า
เออ
เราไม่ได้ดู
เออ
<laughs> มันข้ามคืนมาแล้วเราถึงเห็นว่าอุ้ยอ๋อโอเคอะไรเงี้ย
เออ
คนแซวเยอะไหมคะ
อืม
เออ
แซวเยอะค่ะก็ผู้ช่วยยังมาแซวเลยอะ
อ่า <laughs> หลังจากนั้นก็เห็นเราลงรูปแล้วเราก็ลงว่าแฟนฉันแฟนเออแฟน
<laughs> ค่ะ
อ่ะแฟนอะไรนะแฟนฉัน
แฟนฉัน
เออ
เออ
สร้างแบบเพิ่มแฟนๆได้จี้เพิ่มไปอีก
ไม่ก็ตามนั้น
อืม
<laughs> เออ
เหมือนหลายคนบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ยินพี่โตโน่แบบโพสต์หรือว่าเรียกแบบ
เออ
เรียกว่าแฟน
ณิชาว่าแฟนอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ใช่ค่ะก็ ครั้งแรกค่ะ
อืมเขินไหมความรู้สึกของเรา อืมจริงๆเราได้มีการคุยกันก่อนไหมแบบว่าจะมีการเรียกแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาบอกเราไหม
ไม่เลย
ไม่ค่ะ คืออย่างที่เคยบอกไปค่ะ เราไม่ได้มาคุยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอะจะเรียกอะไรก็ได้แบบไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเขียนมาก็เออเขินดีเหมือนกัน
อืม <laughs> เออ
<laughs> งง
เห็น
พอเห็นคนแซวเยอะอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับพี่โตโน่ไหมว่าแบบ มีคนแซวเยอะเลยคนแซวเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คุยค่ะ พี่โน่ก็ยังมาแซวเลยว่าหืมหนูกล้าเขียนแคปชั่นขนาดนั้นได้ไง
เอ อ
เออ
ทีนี้ได้ถามเหตุผลเขาไหมแบบว่าทำไมถึงแบบกล้าที่จะบอกอะไร
อืมไม่ได้ถามเลยค่ะก็ตลกผ่านไปอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสแบบ
ไม่ถามเลย อืม
จะคำไหนทำไมถึงต้องเป็นอันนี้อะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อืม
แต่ละคนบอกว่าเป็น
อืม
moment หวานของพี่โน่ที่แบบนานๆเราจะได้เห็นนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นานๆจะได้เห็น
อ๋อ ค่ะ
<laughs>
อืม
เออ
หรือเรามีอะไรจะโต้แย้งไหมว่าจริงๆแล้วเขาหวานแต่แค่แบบไม่ได้ลงโซเชียลอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ จริงๆเราก็เห็นเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็น
อืม อืม
ค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้มีการให้ของขวัญกันด้วยใช่ไหม
อืมค่ะ
อืม ให้อะไรอ่ะครับพี่
เป็นแลกของขวัญคริสต์มาสกันปีนี้ก็เซอร์ไพรส์หน่อยไม่คิดว่าจะได้คือหยก
อ่าฮะ เออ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 
ใช่หนูเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าอู้ ได้หยก <laughs> เพราะว่าก็จริงๆแบบไม่เคยสนใจเรื่องหยกมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นพี่โน่น่าจะแบบชอบเรื่องหยกด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อให้
อื ม อ่าอ่าอ่า อืม คือแลกกันสองคน
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าง
แล้วเราให้
พี่โน่ให้หยกเราให้อะไร
ให้เสื้อยืด <laughs> คือ
แล้วพี่โน่ว่าไง
แล้วไง
ตลกมากตอนที่แลกของขวัญกันคือหนูอึ้งไปเลยว่าอู้
อ่า
หยก
<laughs>
แต่เราเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแต่เขาก็แบบเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แต่เสื้อยืดของเรามี
อืม
เหมือนเขามาเล่นใหญ่เหรอคะปีนี้เขามาแบบให้หยกแบบเหมือนเล่นใหญ่เลยมะ
ความหมาย
ก็ไม่คาดคิดค่ะว่าเขาจะซื้อหยกให้อะไรเงี้ยเพราะ
เออ
เออ
ว่า ไม่คาดคิดจริงๆอ่ะเราก็เลยซื้อแบบเสื้อยืดเพราะเขาน่าจะได้ใช้อะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืม อืมเขาได้มีการถามก่อนไหมว่าอยากได้อะไรไหมเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าคุยกันว่า อยากให้อะไรเอาอันนั้นมาให้เลย
เออ
ใช่เราอยากให้เสื้อยืดเขาดันอยากให้หยก
แต่เราได้ถามเขาไหมแบบทำไมถึงให้หยกอะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบ
เออมันมีความหมายไหมคะ
อ๋อเขาชอบ
ใช่เขา
เออ
เออ
ชอบคือ
มันมีความหมาย
เขาชอบเพราะว่าสีมันสวยอะไรเงี้ยน่าเก็บไว้เขาก็ซื้อ
อื ม อืมอย่างเสื้อของเขาอย่างเสื้อที่เราให้เขามีความหมายยังไง
เออ เออ
หรือแค่เห็นว่ารู้ว่าคิดว่าเขาจะชอบอะไรอย่างงี้
แค่รู้สึกว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากมัน
ได้ใส่แน่นอน
ได้ใส่แน่นอนค่ะคือไม่ใช่แบบไม่ใช่ของที่จะเอาไปวางไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบบางปีหนูก็จะซื้อเป็นของเล่นจุกจิกให้เขาไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยปีนี้ก็เลยอยากให้เป็นของที่แบบเออเขาน่าจะได้ใช้ตลอด
อืม อืมอืม อืม
อืมค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งณิชาเห็นลงรูปหลาน
อ่ะ
เออ
ใช่ไหมแล้วก็มีแฟนๆเข้าไปแซวนะบอกว่าอยากเห็นณิชาตัวน้อย
อืม โอ้ยัง <laughs> ยังค่ะน่าจะอีกนานเลย
ยังนะ
อืม
ค่ะยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย
อยากมีไหมตอนจริง
ไม่ค่ะ
แผนในอนาคตก็คือ
ไม่อยาก
เฉยๆค่ะตอน
ขอใช้ชีวิตกับหลานก่อน
คือตอนนี้ขอใช้ชีวิตกับตัวเองและครอบครัวและคนรอบข้างก่อนอะไรเงี้ยอืมขอเต็มที่กับตัวเองก่อน
<laughs> เออกับตัวเองเออ เออ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนใช่ไหม
No ค่ะไม่
เขาได้มีกล่าวถึงไหมพี่โตโน่
กล่าวถึง
กล่าวถึงเรื่องของแบบแต่งงานอะไร
อนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อนาคต
อืม ก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าแบบสุดท้ายมันก็จะจบด้วยที่ว่าเราสองคนแบบ
อืม
อยาก improvise กับชีวิตมากๆแบบไม่อยากแบบ
อ่า
fix ว่าฉันจะต้องตอนนี้เธอจะต้องตอนนี้ทุกอย่างจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากฟรีแล้ว
อืม
ถ้าอะไรอะไรมันพาไปทางนั้นก็ไปตามมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มา
อืม อืม
fix เลย
อืมอย่างพี่โตโน่เขากังวลเรื่องอายุไหมเพราะเขาก็อายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาก็แบบแข็งแรงนะดูแลตัวเองดูแลร่างกายฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออเออ อืมปีนี้ยังไม่ถึงเร็วๆนี้ใช่ไหมแบบเรื่องงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
ยังเนาะ
ไม่ ยังแน่นอน
<laughs> ยังไม่ถึง <chuckles>
ทำงานไปก่อน
แล้วมีคิดไหมเพราะว่าเพื่อนๆหรือว่าคนแบบรุ่นเราก็อาจจะมีแบบ plan ฝากไข่
เออ
เขาทยอยแล้วนะ
อะไรอย่างงี้
อ๋อฝากไข่หมายถึงคิดเรื่องฝากไข่เหรอคะ
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบเผื่อเป็นอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คิดนะคะคิดนะเพราะว่าเหมือนความคิดเราเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันอะเนาะมันไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นก็น่าสนใจค่ะแต่ก็น่าสนใจแต่ยังไม่ได้ศึกษาดีๆ
อืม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  อ่า เออ
อืม
<laughs> ค่ะอืม
แต่เรื่องแต่งก็คืออีกไกลเลย
ยังค่ะเดี๋ยวไว้ค่อยมาอัปเดตกันค่ะอีกไกลมากเลยค่ะ
อืม <laughs> โอเคค่
โอเคขอบคุณ
โอเค
ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ